สวัสดีครับสำหรับเซน ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ คลิปนี้ครับ ชื่อว่าคลิปพระกับหญิงสาวครับ มีพระอยู่สององค์ครับ เป็นพระนักปฏิบัตินะครับ ชื่อดังอายุเยอะแล้วนะครับ เรียกผมขอเรียกว่าพระชรานะครับ เดินมากับพระหนุ่มครับ ตลอดทางเนี่ยมีการสนทนาธรรมตลอดเลยครับนะครับ ในขณะนั้นเอง ต้องบอกว่าเรื่องราวของเซนเนี่ยการกระทำทุกอย่างของอาจารย์นะครับ ส่งผลโดยตรงกับจิตนะครับ กับศิษย์นะครับ เดินไปที่ริมน้ำครับ เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนะครับกำลังจะข้ามน้ำแล้วก็ข้ามไม่ได้นะครับ กลัวเสื้อเลอะกลัวเปียกครับ พระชราครับก็อุ้มหญิงสาวคนนั้นนะครับ เดินข้ามน้ำครับ ในขณะที่กำลังอุ้มผู้หญิงอยู่ เป็นไงครับ พระหนุ่มที่ต้องการมาศึกษาธรรมะด้วย เกิดความขุ่นข้องหมองใจครับ เอ๊ะทำไมอาจารย์ถึงจับต้องหญิงสาว ทำไมถึงไปอุ้มเขา มันจะบาปไหมผิดศีลไหมจะเกิดกิเลสไหมจิตจะโอ้โหคิดไปหมดครับ หลังจากที่พระชราอุ้มผู้หญิงนั้นวางลง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปพักนะครับ อยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่ง พระหนุ่มก็ยังคุ้นคิดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอยู่นั่นแหละครับ พระอาจารย์ก็เลย พระชราก็เลยถามว่า พระหนุ่มเป็นอะไรทำไมถึงนอนไม่หลับ พระหนุ่มก็ตอบโหผมพูดตรงๆเลยนะครับ ติดอยู่ในหัวใจนะครับทำไมท่านถึงยังไปอุ้มหญิงสาวคนนั้นทำไมถึงอุ้มข้ามมา ท่านเป็นพระนักปฏิบัติ ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ เข้าใจหลักธรรมลึกซึ้ง ทำไมถึงทำตัวผิดซะเอง พระอาจารย์ตอบสั้นๆครับ บอกว่าอาตมาวางหญิงสาวคนนั้นไว้ตั้งแต่ริมน้ำนั่นแล้ว แต่ท่านยังอุ้มหญิงสาวคนนั้นอยู่เลย สิ้นเพียงเท่านี้ครับ พระหนุ่มก็บรรลุธรรม เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของเซนนั้น เป็นเรื่องที่มุ่งตรงสู่จิตใจ กิเลสทั้งหมดเกิดดับขึ้นที่จิต ถึงที่สุดคือการปล่อยวาง เมื่อปล่อยวาง ไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำจิต แม้เดินเข้าไปในโคลน เมื่อเราออกจากโคลนตัวเราก็ยังคงสะอาดครับ สวัสดีครับ